เอาละสวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons TD ภาค 6 นั่นเองนะครับผม โอเค ในครั้งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมี Challenge แบบไหนรอเรากันอยู่ เปิดกล่องขึ้นมาแล้วก็ขอดูซิไหนดูหน่อย Domis Challenge อย่างนั้นหรอ ให้ hero แข็งแกร่งอย่างเชอร์ชิลมา ด่านนี้เราสามารถใช้การเงินได้หลากหลายวิธีเหมือนกันนะ จาก Village ก็ได้ให้เล่นสายล่างมาก็ใช้ได้ แล้วก็ ให้เล่นเจ้าตัว druid ด้วย ว้าว น่าสนใจเอาการ งั้นจะรออะไรครับ new game ไปเลย คำถามคือจะเล่นตัวอะไรดี ต้นเกมจะใช้ตัวอะไรนั่นแหละ ที่ผมอยากจะรู้ hero สำคัญแน่นอนอยู่แล้ว จืด hero ไว้ตรงนั้น คำนวณเอาไว้ก่อนครับ เวลาเล่นเกมนี้ผมแนะนำเสมอว่าให้คำนวณเอาไว้ก่อนว่าจะวางอะไรอะไรยังไง แล้วเราค่อยนั่นลงไป ถ้าสตาร์ทมาผมใช้แบบ Tack Shooter ไปก่อนก็น่าจะพอได้อยู่เหมือนกันนะ วางไว้สักประมาณตรงนี้ครับ อันนี้ผมใช้แค่สำหรับต้นเกมเท่านั้นนะ ไม่ ถ้าจุดที่ดี ได้ วางลงไปแล้วก็ up faster more tax สักนิดนึง มันเป็นการอัปเกรดที่ใช้เงินค่อนข้างต่ำเนาะ มา แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เราเติม Glue Gunner เข้าไปด้วยครับ เพราะ Glue Gunner ราคา 0 ฟรี เริ่มมาอย่าคิดอะไรมากครับ พยายามที่จะซื้อว้าเรายังมาจาก quest เก่าอยู่นะ auto start ครับ <laughs> พยายามที่จะเก็บเงินเพื่อซื้อ hero ก่อนเลย เพื่อเพิ่มเลเวลของเขาในระยะยาวครับผม โจมตีเข้าไป Tack Shooter จุดที่เขาตีนั้นก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ ผมชอบวางในจุดที่สามารถตีได้2ตำแหน่ง 2 จังหวะ Tack Shooter ให้เล่นสายล่างก็น่าสนนะ แต่ยากหลุดแน่เลย หลุดครับ ข้อเสียของสายนี้คือถ้าหลุดแล้วหลุดเลยนะ หลุดแล้วไม่มีทางแก้ไขแล้วครับผม งั้นเอา Even Faster ไปอีกแล้วกัน เร็วขึ้นไปอีกครับ โจมตีได้เร็วขึ้น โอเค น่าใช้ช่วงต้นได้บ้างนะ แต่ว่าตัวพังตัวกับเหล็กเนี่ย ทีมนี้ตีไม่เป็นเลยครับ สิ่งที่พอช่วยได้คือ hero ต้องรีบวาง hero ให้ได้แล้วครับ ตอนนี้เราจะมีเงินอยู่ 1,000 รอเก็บ 1,530 1,530 จัดไป ตอนนี้ก็จะมี 1,200 hero ตัวเนี้ยเป็นหนึ่งในตัวที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ราคามันแพง ต้นเกมราคามันสูงสูง พอมันสูงเนี่ยมันทำให้เรา กว่าจะได้ซื้อนู่นนี่นี่นี่นั่นนะมันนาน วาง hero ผมวางแบบหนึ่งตัวเต็มๆเลยเต็มพื้นที่ พยายามวางก่อนจบด่านนะฮะปรับเป็น strong ก็โอเคละ ตำแหน่งค่อนข้างสวยแล้วจุดที่เขาวางเนี่ยเขาสามารถที่จะป้องกันได้ค่อนข้างเยอะ โอเคทีนี้ก็หวังให้เจ้า hero เนี่ยแหละเป็นคนช่วยเหลือในการต่อสู้กับพรางตัวหรือว่านู่นนี่นี่นี่นั่น เพราะฉะนั้นผมรีบวางแผนที่จะใช้เจ้า druid ตัวนี้มาเสริมได้แล้วดีกว่า แต่ druid ถ้าจะวางให้ดีๆก็ควรจะมี banana farm อยู่ด้วยนะเวลากดใช้ skill buff เงินแล้วมันจะได้แบบดีประมาณหนึ่ง แต่ผมว่านะ ถ้าใช้ druid จริงๆอะ ในใจก็คิดอยู่อีกหนึ่งรูปแบบ แต่อย่าเลยผมวาง druid ก่อนดีกว่า เดี๋ยว hero เนี่ยแหละจะเป็นคนช่วยต่อสู้ต้นเกมให้ผมอยากรู้ว่ามันวางได้2ตัวหรือเปล่าข้างกัน วางไม่ได้ครับ druid มันถือว่าเป็นไซส์ใหญ่ แล้วถ้าวางตัวอื่นๆอย่างแท็กชูเตอร์วางข้างกันได้ไหม พอได้ครับพอได้ พอได้นิดนึงโอเค แต่วาง druid 2ตัวไม่ได้แล้วถ้าเป็น wizard ล่ะ ถ้าเป็นไปได้นะผมอยากวางเอาไว้ก่อนเลยเอาชนิดก็ได้อะผมอนุญาต อ่ะผมอนุญาตตัวเองนะครับให้วางอัลเชมิสได้ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะเพื่อที่เนี่ยผมจะได้ปิดทุกอย่างด้วย Village ไว้ตรงนี้ Village นี่แหละจะเป็นตัวที่ทำให้ทุกคนนั้น สามารถโจมตีพังตัวได้นอกเหนือจาก hero นะ ตอนนี้ด่านนี้ยังตีไม่ได้ครับแต่ด่านหลังๆมันตีได้แน่ๆปล่อยไปก่อน ยอม เพราะการเงินของผมที่ผมจะใช้คือเจ้ามังกี้ทาวอันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าได้ก่อนนะจะแหลมมากเลย จัดไปครับ สบายๆครับ ตัวเหล็ก hero ยิงได้ หลายๆอย่าง hero เนี่ยจะช่วยไปก่อนแล้วกัน เชอร์ชิลเป็นตัวที่แพง แต่เป็นตัวที่เก่งนะผมบอกเลยเป็นตัวที่ใช้ได้เลย เรื่องความสามารถในการต่อสู้ของเขาค่อนข้างสูง ตัวเหล็กเลิกอะไรเขามีระเบิดครับ ยิงเป็นกระสุนระเบิดทำลายได้ แล้วก็ถ้ามันตัวจะหลุดอะไร มันจะมาโดนพลังของปืนกล ทำลายทิ้งไป ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 4,000 ผมต้องเก็บเงินอีกเท่านึงเนาะ เพื่อซื้อ tier 3ของ Village อันนี้ 8,500 ก็ไม่ได้ถูกเท่าไหร่ เนี่ย ตอนนี้ตีพังตัวเป็นละ hero เราพัฒนาเลเวลตัวเองจนสามารถมองเห็น ตัวซ่อนอยู่ได้ มีเงิน 5,000 เก็บเงินไปเรื่อยๆครับ ระยะยาวต้องใช้ ลูกันเนอร์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันการ buff เนี่ยมันจะอยู่ถึงหรือเปล่าไง เมียนผมก็ต้องย้ายตำแหน่งสักนิดนึง ใจตอนนี้ผมอยากที่จะพยายามซื้อ ชื่ออะไรนะ วิลเลจให้ได้ก่อนด่าน 40 แต่ดูจากทรงแล้วก็ เหมือนจะได้นะ เหมือนจะพอไหวอยู่ ได้อยู่แหละ 8,000 แล้ว ขาดอีก 500 ไม่นานแน่นอน ถ้าอย่างนี้ครับ 8,500 จัดไป พอได้เจ้านี่มาปุ๊บ การเงินก็จะน่ารักขึ้นเลย แล้วก็เดี๋ยวจะอัพ Monkey City ครับ ต้องอัพครับเพื่อเพิ่มวงของเขาให้มันไกลมากขึ้น โอเค มันไกลขึ้นทีนี้ต้องโดนโดนด้วยเยี่ยมมากเลยถ้าอย่างเงี้ย โอเค ตำแหน่งนี้ดี แล้วผมก็จะอัพสายกลางเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถโจมตีพังตัวกันเป็น เท่านี้เรื่องการป้องกันก็ถือว่าสวยงามขึ้นเยอะมากเลยครับ เราชนะ challenge แบบธรรมดากับการ set up ที่ค่อนข้างสวย เพราะฉะนั้นเราจะไปต่อ ให้ได้ถึงด่าน 100 ตอนนี้ครับผมจะเอาการเงินตัวที่ 2 นั่นก็คือเจ้า druid ตัวนี้ มองเห็นพรางตัวด้วย น่ารักเลย แล้วมีท่าช่วยจับอย่างนี้นี่สบายเลยครับ เดี๋ยวรออัปเกรดให้กลายเป็นสายเงิน นี่แน่ ครูดาวเริ่มทำงาน เริ่มสวยงามแล้ว เริ่มสวยงามแล้ว เดี๋ยวด่านนี้ผมจะใช้ ธานอสด้วยนะ ช่วยป้องกันได้ดีจริงๆเลยเจ้านี่ 29,750 ครับ เก็บตังค์ให้ได้ ถ้าซื้อ tier 5ตัวนี้ได้ปุ๊บ การเงินเราจะสวยงามมากขึ้นอีกเยอะเลย ซึ่งตอนนี้การเงินก็เริ่มน่ารักอยู่แล้วจากวิลเลจเนาะ ดีจริงๆ และถ้าได้ druid tier 5มาการป้องกันของเราจะงามมากขึ้นเยอะเลยครับ จัดไป กดเงินขึ้นมาเล็กน้อยครับ จริงๆไม่ต้องกดก็ได้นะ กดเป็นพิธีครับ ตัวเซรามิกค่อนข้างที่จะเจ็บถ้าโดน druid จับอยู่อย่างนี้นะ จับแล้วก็วางหนามทิ้งเอาไว้ด้วย แล้วก็เหมือนใกล้จะได้แล้วทุกคน โอเค hero สู้ๆ แล้วก็หนามสู้ๆ กำลังจะได้แล้ว เยี่ยมครับผม หนามเป็นหนามที่ค่อนข้างข้นด้วย ตรงกลางเนี่ย ไปแล้วครับ แผ่ขยายไปแล้ว อัพสายบนด้วยครับ แล้วก็นี่เดี๋ยวเอาเจ้าสายธานอส มาเป็น tier 5ทันที 34,000เก็บเงินไปอ่ะ ใช้เวลานิดนึงนะ แต่ด่านนี้การเงินแอบดีโดยที่ไม่ต้องมี banana farm เลยครับ ถือว่าใช้ได้ ชึบ ทุกการได้เงินอยู่รอบๆ banana farm ตัวนี้ได้เงินเพิ่มขึ้น เอ้ย วิลเลจตัวนี้ได้เงินเพิ่มขึ้นด้วย ถือว่าแอบน่ารักนะ แอบน่ารักเลย โอเค อย่างที่บอกเราจะเก็บเงินให้ได้นะครับ ซึ่งก็อีกไม่นานนะครับ 34,000 นี้ ชืบ ตอนนี้มีเงินอยู่ 30,000 อีกนิดนึงนะ
Type 7 threat detected.
โจมตีเข้าไป โดนน้ำยาไปแล้ว 34,000 แล้วครับ ทีนี้ได้ท่าทานอสแล้ว โยนน้ำยาแปะทีเดียวคือตายแน่นอน ตัวตรงกลางนี่คือเก่งมากครับ คัดสรรมาเป็นอย่างดี tier 5ทั้งนั้น จัดไป ทีนี้เราจะทำอะไรก็ได้แล้วครับ จริงๆ มันอยู่ในจุดที่แบบสบายแล้ว ถ้าจะพูดที่ถูกมันก็สบายมาสักพักแล้วนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายตำแหน่งของกลูกัน ไม่กลูกันเนอร์ไว้ตรงนั้นก็ได้อะ ตรงนี้ก็ได้อะ เดี๋ยวเป็น tier 5 ไม่จำเป็นที่จะต้องเน้นเรื่องของ damage หรอกผมว่าเอาให้มันแบบเหนียวหนึบตลอดติดให้ได้โดนทุกๆตัว ผมถือว่าผ่านแล้ว สวยงามครับผม รอซื้อน้ำยาติดหนึบนี้ให้ได้
Sentai style.
วิลเลจนี่รู้สึกว่ามันจะไม่ให้เล่นสายบน โอเค งั้นก็ไม่จำเป็น แค่นี้ผ่านเยอะแยะเลยครับ น้ำยากลูกันเนอร์ถ้าได้เป็น tier 5มานะ ความหนึบของมันเนี่ยจะสูงมาก แทบจะหยุดนิ่งเลยทีเดียว แต่ก็อย่างที่รู้ครับต้องการเงินสักนิดนึง แต่ไม่นานเกินรอ การเงินมาจากวิลเลจสายนี้ครับ นานๆทีผมจะใช้วิลเลจสายนี้ให้เงินนะเนี่ย สาย tier 3เนี่ย มันเป็นสายที่ให้เงินแล้วก็ buff ได้ด้วยครับ จะไม่เหมือนกับ Banana Farm นะ ที่ทำได้แค่ ให้เงินอย่างเดียว ตอนนี้เราได้ตัวกรู tier 5แล้วครับ ความเหนียวหนืดนี่สูงสุดๆ สูงสุดๆ และยังจะมีอัลเคมิสทำลายแปะทีเดียวเลย ถึงเวลาของเขา เมื่อกี้เห็นความหนืดไหม หนืดแบบหนืดสุดๆเลยครับ ก็ต้องเป็นเจ้าเนี่ยแหละที่เป็น tier 5ให้ผม ไหนๆทุกคนก็เป็น tier 5กันแล้ว ก็ต้องอัพระดับที่มีอยู่แล้วขึ้นมาตามครับ ตัวน้ำแข็งด้วย เดี๋ยวเล็งเอาไว้ก่อน Absolute Zero น่าสน แต่ขอแท็กโซนก่อน แท็กโซนเนี่ยเป็น tier 5ที่ใช้เงินค่อนข้างน้อยนะ ในการที่จะทำเป็น tier 5น้อยมาก แล้วก็เก่งดีด้วยครับ โอ้โห เราทำทีมโหดได้เลยเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าเงินจะพอหรือเปล่า อันนี้ก็คือต้องรอดู ต้องรอดูกันต่อไป เก็บ 17,000 ให้ได้ก่อนอย่างอื่นค่อยคุย ได้ละ The Tax Zone โอเค ต่อไปน้ำแข็งครับผม ผมว่าตรงนี้กำลังดี เอาอันนี้ก่อน ให้เป็น large ก่อน ให้มันวงมันใหญ่ขึ้นครับ เดี๋ยวพอเป็น tier 5แล้ว โซนข้างล่างนี้คือ เด็ดมาก วงมันจะกว้างขึ้นด้วย ครอบคลุม ทำลายไปครับ ตอนนี้การเงินของเราก็ถือว่า ได้มาเพิ่มเยอะจากเจ้า druid ตัวนี้ด้วยนะ แต่แท็กโซตัวน้ำแข็งอะไรเอ่ยก็ช่วยกันได้เป็นอย่างดีเลยอะ ส่วนตัวผมตอนนี้นี่ผม happy มาก แล้วก็นี่ครับ Alchemist ตัวนี้ ทำลายพวก bloon ตัวใหญ่ได้แบบว่าสบายๆ ดัน 80 นี่คือจบแล้ว เนี่ยมันโดนธานอสมันโดนแปะเดียวมันตายไปเลยแบบเนี้ย มันค่อนข้างโกงนะในการต่อสู้กับเรือบินดูสิครับ ถ้าไม่พังอ่ะจะสบายกว่าเดิม มีครบทุกรสจริงๆทีมเรา Absolute Zero ครับ ทีนี้เราต้องเสริมวงตรงนี้ให้โหดๆขึ้นไปอีก เราจะเสริมด้วยอะไรเท่านั้นเองครับ บุมแรงให้เล่นสายล่าง จัดสิครับ ทุกตัวตีได้ครบทุกรูปแบบ จริงๆมันก็ไม่ครบขนาดนั้น แต่ที่ทำให้มันครบได้เพราะว่า เรามีวิเลจทำให้มองเห็นพรางตัวครับ และตัวที่ผมเลือกเนี่ย มันสามารถตีเหล็กได้อยู่แล้ว ด่านนี้ใช้ Bomb Shooter ได้นะค่อนข้างเก่งเลยนะ เพราะ Bomb Shooter ข้อเสียของเขาอ่ะมันคือเรื่องการมองเห็นพรางตัว แต่ถ้าเราเติมข้อนั้นให้ได้ปุ๊บคือสวยเลยครับ ไปสักประมาณตรงนี้แล้วกัน Tier 4มาก่อน แทบไม่จำเป็นเลยนะ แทบไม่จำเป็นเลยถ้าทีมเรามันจะโหดกันขนาดนี้ ก็ต้องขอบคุณ Alchemist ตัวนี้แล้วก็ขอบคุณ hero เชอร์ชิลด้วย ทำให้ต้นเกมของผมรู้สึกสบายมากถึงแม้ว่าราคามันจะแพงครับ แต่ก็โอเค ดูความเหนียวหนืดครับ มันเหนียวหนึบแบบหยุดนิ่งเลย ดูสิครับ นี่แหละพลังที่ผมต้องการ ความเหนียวขั้นสุด ทำลาย เดี๋ยว damage ของ Alchemist จะเริ่มสูงกว่า มันสูงกว่าแล้วครับ มันจะเริ่มสูงกว่าทุกคนเลย เพราะว่าการทำลาย เรือบินทันทีเนี่ย มันเป็น skill ที่ค่อนข้างเก่ง ยิ่งด่านหลังๆ ยิ่งถือว่าดีมาก DDT ครับมันไม่ชอบตัวกลู มันไม่ชอบอะไรก็ได้ที่หยุดได้ ตีได้ครบทุกรูปแบบ มันจะไม่ชอบมากๆ มันค่อนข้างแพ้ทางสิ่งนี้ครับ โอเค แปะไปทีพังเลยครับ หยุดเถอะ DDT หยุดเถอะ ไม่มีทางหรอกครับ ที่จะผ่านมาได้ แล้วผมก็ไม่แน่ใจเรื่องเงินว่าเราจะสามารถซื้อ Bomb Shooter ให้กลายเป็น tier 5ได้หรือเปล่า ก้ำกึ่งก้ำกึ่งมากๆ นิดนึงอ่ะ โดนความเหนียวหนืดทีเปี้ยงเดียวทำ damage เป็นหลายหมื่นคนเดียว ขันกันอีกนิดนึง ด่านนี้ก็เหมือนเดิมครับ พอมันจะบุกมานะ มันจะโดน Glue Gunner แบบหยุดเอาไว้แบบเข้มๆเลย แทบจะหยุดนิ่งเลยครับ ทำอะไรไม่ได้เลย DDT แล้วก็เสร็จเรา โอ้โห สบายครับผม แต่ถ้าเราได้บลูนคลัชมาด้วยเนี่ย ยิ่งสบายเข้าไปใหญ่ เนี่ย ยิงแล้วหยุดเข้าไปอีกครับ ติดสตันอีก โอ้โห เป็นทีมที่แข็งแกร่งจริง ผมว่าแล้วมันมีจุดที่ยังไปได้อยู่ เอาสายนี้แล้วก็เอาเป็น สายล่างดีกว่านะ เน้นความสามารถในการทำลายเป็นวงกว้างครับ หยุดไป Bomb Shooter ก็จะได้ทำหน้าที่ในตอนนี้ครับ ยิงทิ้งอย่างเดียวครับ ด่าน 99 แล้ว DDT เสริมเหล็กเหมือนเดิม หยุดแหมะแน่นอน มีทั้ง stun มีทั้งน้ำยา มีทั้ง slow ครบถ้วน ด่านนี้ครบถ้วนจริงๆ แต่เจ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะฝืนหลายๆเรื่อง เพราะฉะนั้นเรากด skill ของ hero หน่อย พอมันมาตรงกลางแล้วมันจะโดนทุกอย่างของเราครับ ขอแค่มันพังระดับหนึ่งมาได้มันคือจบแล้ว ยิงเข้าไปอีก ขอแค่แงะชั้นแรกได้คือจบเลย มันจะนิ่งแบบนี้ครับ ได้รางวัลเป็น Insta Monkey Monkey Village 012 ก็ถือว่าเป็นสายที่ผมใช้พอดีเลย ไป สบายสบายครับด่านนี้ ตอนนี้เรามีอยู่ 22,000 เดี๋ยวรอเก็บเงินอีกนิดนึง ผมรู้สึกค้างคาถ้าผมไม่สามารถซื้อ Bomb Shooter tier 5 สายล่างได้อะ DDT เลิกฝืนเถอะครับ คุณไม่มีทาง แล้วก็เจ้านี่ทำ damage เยอะมากเป็นล้านแล้วครับ คนเดียว ไม่แน่ คนอื่นอาจจะสูงก็ได้ หลักหมื่นนั่นเท่านั้นเอง สูงอยู่คนเดียว hero ล่ะ hero หลักแสน มันไม่มีใครหรอกที่มีความสามารถในการทำลายได้ทันทีโดยที่แบบ ทำลายทิ้งไปเลย เนี่ย damage ขึ้นที ตึก 30,000 ตัวนี้คือเสริมเรื่องพลังป้องกันพวกตัวที่จะวิ่งหนีเท่านั้นเอง แต่เชื่อเถอะครับ หนียากมาก คราวนี้ลูกระเบิดกระจายนี้ก็รุนแรงมากขึ้นแล้ว ยิงจ่ออัดหน้าครับ โดนหยุดกันเป็นกลุ่มแบบนี้ ต้องเน้นตัวที่ยิงเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยนี่แหละ หนามากเลยนะกองนั้นนะ แต่ถ้าโดนน้ำยาเข้าไปทีก็ ไม่มีทาง ยากมากที่จะผ่านได้ แหม่สบายจริงๆครับDDT มากี่ตัวคือไม่มีทางได้ขยับเลย มันเหมือนมันมาหยุดกันเอาไว้ แล้วก็รอวันตายครับผม รอวันที่จะถูกทำลาย เจ้านี่เหมือนเดิม CMG มันก็จะถูกทำลายด้วย อัลเคมิส สายระเบิดทิ้งธานอส ดีดนิ้วเปี้ยงเดียวตายเลยนี่แหละ เหตุผลที่ผมเรียกมันธานอส อาจใช้เวลาหน่อยก็แบบไม่เป็นไร พลังชีวิตของเรานี่ค่อนข้างสูงนะ1,000แล้วครับ 1,000 แต่ว่าเราไม่พอครับเพิ่มไปอีก2โดนน้ำยาแปะเข้าไป แปะเข้าไป ด่าน damage 2 ล้านครับ ไม่ธรรมดา เดี๋ยวจบด่านนี้แล้วเดี๋ยวผมพอละ แหม่ เยอะจริงๆ คือความแข็งแกร่งของด่านนี้มันคือการหยุดครับ การยื้อหยุดที่ไม่ธรรมดา มันเลยโหดมากอย่างนี้เนี่ยแหละ การยื้อหยุด หยุดนิ่ง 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 DDT หยุดได้ทุกวิธีอ่ะ ให้เลือกเอาเลยว่าอยากโดนแบบไหน แต่พอละ เล่นไปมากกว่านี้เดี๋ยวผมจะรู้สึกอึ้งกับพลังของตัวนี้มากขึ้นไปอีกนะครับ สุดยอดจริงๆ ใช้ได้ไหมล่ะครับทุกคน เป็นยังไงกับทีมยื้อหยุดของเรา ไม่ได้วางแผนที่จะเล่นยื้อหยุดมากขนาดนี้นะ แต่ไปไปมาๆมันดันกลายเป็นใช่ไง แล้วก็ค่อนข้างทำหน้าที่ได้ดีมากๆด้วย ผมแฮปปี้สุดๆเลยครับ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้กับการเล่นในครั้งนี้นะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ย ผมมันซ่านี่คงจะต้องขอขอบคุณในการรับชมมากๆ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับผม